อ้าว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  เร็ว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 เอาพี่ไม่ทันน้องแล้วเอา เอา เอา มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาอีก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 โอ้ย มาแล้วเอาพี่ยาแรงแล้ว อายุเลยดีเอ้าเริ่มจ้า มาเร็ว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  โอ้ย เอา กระโดดเร็วกระโดดเร็วตามลูกตามลูก ลูกแรกไม่ผ่านเอาพี่จ๋านำแล้วเอา น้องมาแล้ว เอา มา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  มาเร็ว วิ่งวิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน วิ่งวนวิ่งวน กระโดดข้าม เร็ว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  กระโดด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 หน่อยกระโดดหน่อย เร็ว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  ใครถึงก่อนใครถึงก่อน